ไม่มีเขต
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่เราขายกันนะคะ นี่จะเป็น เซตสุดท้ายแล้ว
เกดเลือกจะทำให้คุณที่เกด
เป็นเซตละ ที่
มากที่สุดตั้งแต่
เป็นเซตที่แพงที่สุดก็คือเป็นเซตนี้
แต่บางที
เป็นพวกยืดยืดนะคะ
อาจจะคิดเองก็ได้ ว่าคุณเป็นเกดเลย
นี่
บ้าน
เหลือครบทุกอันนะคะ ที่ขายได้ก็จะมีเป็นมะเขือเทศขายได้ไปแค่อันเดียว
เกดขอสาบานด้วยคุณ
นะที่เหลือก็เหลือครบทุกอันนะคะ
ถ้าเกดไม่เกดเล่าทำให้คุณอาต้องหนักใจ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู เดี๋ยวเราจะมาแจ้งข่าวนี้ ก็คือเราอยากบอกนะคะขอบคุณสำหรับ
ในชื่อนะคะ ในชื่อมันมองเสือแปลก
อืม กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะ
ๆทำไมเกดเรียนทุกคนถึงทำไม
เก้าสมาชิกคือ เก้าคนนะคะที่
เกดก็อธิบายไม่ถูกค่ะ
ติดตามเรานะ อันนี้เป็นอีก channel หนึ่งของเรา
แต่ว่า
เรามาดู channel ที่เรากำลังจะถ่ายเนี่ย เนี่ย
มันก็ทำ
มีเก้าคนที่ติดตามเราก็ขอบคุณเก้าคนคนนั้นมากเลยนะคะ แล้วก็ คลิป
ค่ะขอบคุณเพื่อนคุณอานะคะ
คลิปของเรามีอยู่สี่คลิปนะคะ นี่ไปดูกันได้นะ
เกด
แล้วก็
เมื่อคุณอาบอก
คนดูเยอะสุดคือ
คุณอาก็เป็นคนยุติธรรม
แบบ หนึ่งร้อยสิบห้าครั้งอ่ะหนึ่งร้อยสิบห้าครั้ง
ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก แล้วลูกเกดเองก็เป็นหลานแท้ๆของคุณอา
นี่ก็คือคลิปแรกก็คือ
แต่ก็ไม่ใช่คนอื่น
ขายสกุชี่ไม่แท้ราคาสิบห้าบาทของแท้ราคา
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ถ้าคนอย่างที่เกดเล่า
นี่ คลิปนี้
เรื่องก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้
คลิปนี้เลย นะคะ มีคนถูกใจสามคนไม่มีคนถูกใจศูนย์
แต่แล้วนะคะลูกเกดค่ะ คุณอาหญิงท่านมาสำนึกผิดแล้ว
นี่ก็มีคนถามมาเยอะแยะมากเลยนะคะ
คุณหญิงคะ คุณหญิงต้องไล่ลูกเกดบ้านในวันนี้เลยนะคะ
ก็ อ่า ก็
นั้นเอาไว้ไม่ได้
สอบถามกันมาได้นะคะก็จะ
ไม่ต้องรีบพูดมาถามก่อน
ทิ้ง
ว่าคุณ
ไลน์กับเฟซเอาไว้นะคะ
หญิง ปฏิเสธอยู่แล้วล่ะ
นี่นะ แล้วเราอยากจะบอกนะคะว่า
คุณคง
เราไม่รับโอน ไม่รับเติม รับแค่ปอนอกับทางจดหมาย
ถึงทำให้ครอบครัวเนี่ยรักของน้องตั้งแต่เดิมอีกโอ้ยคุณชื่อขา
นะคะ ค่าส่งก็ รทบสี่สิบ
ยังไม่หายเครียดแค้นกันเหรอคะเนี่ย
อี เอ็ม เอส ห้าสิบ ถ้าเกิดมันเกินแบบ
ก็จะเรียนจะสอนกันไงล่ะคะ
เกิน
ให้ที่
ราคา ก็คือน้ำหนักมันเกิน แล้วก็ต้องคิดเพิ่ม
อะไร
นะ อย่างเช่นจะสั่งพวกยืดๆอย่างเงี้ย อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นี่ก็ไม่ได้ อาจจะเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ เพราะ กำไรก็ไม่ค่อยจะได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะ แสงอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ เราก็เลยต้องใช้แสงจาก iPad นี่ ใช้แสง จาก iPad แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันค่ะ จะเป็นผักกาดนะคะ เป็นผักกาดยืดนะคะ นี่
คุณก็ต้องบอกคุณเรียนต้น
นี่นะคะ ราคา เก้าสิบบาทนะคะ เป็นผักกาดยืดนะ บีบมันมากค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น เห็ดยืดนะ เห็ดยืดมาสองตัวนี่
แค่มานั่งสอบราคา
เป็นเห็ดยืดนะคะ อุ้ย ผมติด โอเค เห็ดยืดนะคะ มาสองตัวนะคะ บีบมันมากค่ะ ราคา เก้าสิบบาท เห็นร้านอื่นขายร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดมีเสียงเล็ดลอดออกมานะคะ นี่ เก้าสิบ มีมาสองตัว แล้วก็มีเป็น ข้าวโพดนะคะ แครอทมีนะ แต่ขายหมดไปแล้ว นี่ข้าวโพดมาสี่ตัวนะคะ เก้าสิบบาทค่ะ
การเงินยังแน่แต่
เอ่อ มะเขือเทศมาหกตัว ตอนนี้เหลือห้าตัวนะคะ นี่ เก้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
ยังไง
นี่มาใหม่นะ บีบมันมากค่ะ นี่นะคะ เหลือห้าตัว โอเค ต่อมานะคะ เป็นกล้วยยืด กล้วยยืดมาสี่ตัว ราคาหนึ่งร้อยบาท อยู่แค่อันเดียวนะคะ นี่
ดิฉันก็คิดแบบนั้นค่ะ
กล้วยยืดยืดได้เยอะมากเลยนะคะ มาสี่ตัว ก็เหลือสี่ตัว แล้วก็มีเป็นพีชน้ำ
แย้ม
เป็นพีชน้ำนะคะ มาสองสีนะ มาสิบสองลูกนะคะ ราคาเก้าสิบบาทเนาะ พวกนี้ก็ จะราคาเก้าสิบบาทหมด ยกเว้นกล้วยยืดนะคะ จะราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ เห็นร้านอื่นขายแพงมากๆเลยอะ พวกเห็ดพวกอะไรพวกนี้ขายร้อยหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย นะ ก็ แล้วแต่คนจะซื้อนะคะ เห็นหลายคลิปมากที่ แบบคนดังๆขายของแพงๆกัน แต่คนซื้อกัน แต่คนที่แบบคนไม่ดังแต่ขายของถูกมาก แต่คนไม่ซื้อกันเลย อย่างเช่นคนดังๆอ่ะ ขายเนี้ยประมาณร้อยยี่สิบบาท แต่คนซื้อเราขายเก้าสิบบาท แต่คนไม่ซื้ออะไรประมาณเนี้ย ก็ แล้วแต่คนนะ ที่จะซื้อเราก็ต้องขอบคุณนะคะ เก้าคนอีกทีหนึ่งเนาะ เก้าคนนะคะ ที่มากดซับกันนะคะ ก็ขอบคุณ มากๆเลยนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์มีคนกดซับเก้าคนก็ต้อง
กราบเท้ากายที่เคารพอย่างสูงชื่นมาอยู่ที่บ้านคุณชายจายุได้เกือบเต็มสองวันแล้วจ้ะแต่แค่เพียงสองวันชื่นก็คิดถึงแม่กับกามากเหลือเกิน
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะถ้าเกิดครบหนึ่งร้อยคน นะคะเราก็จะ รับของล็อตใหม่ มา จำนวนมากๆเลย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้รับมาหรือเปล่าแต่
คุณแม่นมเนี่ย
ก็ขอให้ครบหนึ่งร้อยคนเร็วๆนะคะ
จะไม่ได้ดูแลคุณชื่นนาน
แต่มันอาจจะเป็นเรื่องยากมากๆนะในการที่จะครบหนึ่งร้อยคนก็
แต่นมเข้าใจคุณชื่นนะคะว่าคุณชื่นไม่มีนิสัยเสียเหมือนที่ถูกกล่าวหาเด็ดขาดเจ้าค่ะ
ช่วยๆซื้อกันหน่อยนะคะ นี่ราคาถูกมากๆเลย เก้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทนะเซตนี้ โอเค ก็คือ ไม่รับโอน ไม่รับเติม ย้ำนะคะ ไม่ต้องมาถามนะ ไม่รับโอน ไม่รับเติม ไม่รับ wallet อะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่รับสลิป ไม่รับอะไรทั้งสิ้นเลย บัตรเติมเงินก็ไม่รับ รับแต่ปอนอกับทางจดหมาย รับแต่ปอนอกับทางจดหมาย ไม่ต้องมาถามนะคะ ใครมาถามเราจะ ไม่ตอบ นะคะ ก็ ช่วยฟังกันด้วยเนาะ นี่นะคะ
แดกไม่ที่ขวดหลับ
วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ อาจจะได้ยินเสียงนิดนึงนะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
มึงระวังให้ดีนะมึง
อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อ่าคือ เอ้ย ขอโทษนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะทิ้งเฟซกับไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ ให้ไป
ว่าเขาแดกก็ตัวเองก็แดกนะ
หากันนะคะ วันนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย